สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกล่องพรีเมียมทุกคน นี่ครับกล่องนี้เลย เดี๋ยวจะสุ่มสัก หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะครับ เนี่ยครับผมมีให้แลกอยู่ ก็เยอะเหมือนกันครับ นี่เรามีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกล่อง ซึ่งมันจะมีปืนกระดูกทุกคนนะครับ แล้วก็ชุดแดง ก็เฉยๆครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเท่อะไรนะครับ อันนี้เป็นฟาร์มัส แล้วก็หมวกครับ เวลหนึ่ง เวลสองนะครับ เวลสาม เท่อยู่ครับ มีระเบิดครับ แล้วก็นี่ครับที่ห้อย แล้วมันก็จะมีพวก scope ซึ่งเนี่ยผมอยากได้ scope ทุกคน มีร่มให้ด้วยครับ นี่ครับพวกของแต่งอะครับ มันคือปืนอะผมมีแล้ว อ่ะโอเค มันมีการันตีด้วยนะครับ ทุกห้าสิบกล่องสามารถมาสุ่มได้นะครับ แล้วก็มันจะไม่ซ้ำกัน ก็เราสุ่มไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่ซ้ำเนี่ยครับ ซึ่งถ้าสิบกล่องก็จะได้เศษอัญมณีครับ แล้วก็สิบห้าจะได้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ยี่สิบห้านะครับ เป็นเศษไทอัพ แล้วก็ร้อยยี่สิบก็จะเป็นปืนเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยครับ สิบกล่องแรกครับ แล้วเราก็กดข้าม นี่ครับ ต่อไปยี่สิบทุกคน ข้าม เฮ้ย นี่ครับได้ เอ่อ คูณสี่ครับทุกคน แล้วก็กล่องที่เท่าไหร่ ร้อยสามสิบครับ อือหือ มันจะได้แต้ม อาร์ พี ด้วยทุกคน กล่องที่สี่สิบครับ ฟึบ นี่ครับได้สโคป คือดีอะผมอยากได้ พวกของแต่ง นี่ครับ ต่อครับกล่องที่ห้าสิบครับทุกคน มาครับ นี่ครับได้ระเบิด นี่ได้ท้ายด้วยทุกคน รับของแบบรับของ มาต่อครับกล่องที่ไรหกสิบ ข้ามนะ บวกหกนี้ได้อะไรอ่ะ นี่ครับได้หมวก เอ้ยโคตรดีอ่ะ ไม่เกลือเลยทุกคนกล่องที่เท่าไหร่เจ็ดสิบ อันนี้ผมไม่ข้ามแล้วกัน บวกสองนี่แหละ อ๋อเป็นกางเกง ไปครับ กล่องที่อะไรนะแปดสิบ ฟึบฟึบฟึบ นี่ครับได้เครื่องประดับทุกคน อันนี้เก้าสิบ จริงๆเรามาลุ้นอันนี้ได้ ซึ่งเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกัน มันจะออกพวกเนี้ย กล่องที่ไร กล่องที่หนึ่งร้อย คือถ้าสโคปออกเยอะเราจะได้การันตีทุกคน เออ มาลองดูดิ นี่ครับ เหลืออีกสามชิ้นทุกคน ฟามัส ต่อครับกล่องที่ร้อยสิบ อือหือ กล่องที่เท่าไหร่ร้อยยี่ อันนี้จะได้ปืนการันตีปืนซึ่งปืนอ่ะผมมีอยู่แล้ว มันก็จะเปลี่ยนเป็นท้ายสามชิ้นนะครับทุกคน นี่ครับได้ปืน นี่เลยครับ ก็เป็นท้ายสามอัน โอเค นี่ครับอยากได้อันนี้ ออกมาสักสองชิ้น กล่องที่ร้อยสามสิบครับ มาครับ โอ้โห หลังๆไม่ออกเลย อันนี้ผมข้ามแล้วกัน นี่ได้สโคปข้าง ได้คูณสอง รับของก่อน โอเค ของแดงยังไม่ออกนะ ซึ่งจริงๆไม่ได้ต้องการนะเนี่ยต้องการพวกเนี้ย ถ้าครบก็ดี มาครับ ข้าม โอ้โห ไม่ออกเลยอะ อ่ะ มาดูว่าได้อะไร นี่ครับได้คูณหก เหลืออีกสองชิ้นทุกคน เอาไงดีวะ ผมสุ่มเพิ่มแล้วกัน นี่ครับแลกอีกร้อยนึง คือผมผมมีเยอะเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ใช้เลย มา ข้าม ดูห้องแลบแป๊บ โอ้ พวกนี้ยังไม่มีสักชิ้นนึงอ่ะ โอ้โห พันห้าเลยทุกคน แต่สโคปอะเกือบหมดแล้ว เนี่ย คือของอันเนี้ย โอ้โห มันไม่ออกก็คือไม่ออกครับ อันเนี้ย มันไม่มีการันตี ไม่เหมือนของ ชมพูทุกคน ฟึบ นี่ครับมาแล้ว โอเค อันนี้ดีนะครับ มาต่อครับ อันนี้กล่องนี้เลย อันนี้ร้อยแปดนะทุกคน ร้อยแปดสิบกล่องครับ อีกหน่อยครับ ร้อยเก้าสิบกล่องครับ โอ้โห กล่องที่เท่าไหร่ สองร้อยครับ อื้อหือ นี่ครับ นะครับ ใครสุ่มหมดแล้วบ้างครับ ออกหมดยัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วถ้าใครจะเติม ยู ซี ก็อย่าลืม กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่า search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm Shop นะครับ ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม ยู ซี by Admin Xforce นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ